เนาะค่ะ นึ่งข้าวพี่น้องนะคะ นึ่งข้าวเด้อ สิมาให้มาเบิ่งรีวิวเฮือนเนาะค่ะ อันนี้กะแม่นเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดหยังโต ฝนมีด ฝนมีดเนาะค่ะ อันนี้รีวิวนะคะ ถ้วย และกะอันนี้แม่นะคะ แม่ หันหน้ามาแหน่แม่
หยัง
เว้าดีๆ เด้ คนเบิ่งบ่แม่นน้อยๆ
<laughs>
สวัสดีเขาเจ้าแหน่ติล่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> แม่เป๋เนาะค่ะ คนบ่คิดว่าคนสิติดตามหลายปานนี้นะคะ เพราะว่าเคยเล่นมาก็แค่ 60 คนเนาะค่ะ แต่ว่าหลายอีหลีเนาะค่ะ ก็ขอบคุณขอบใจที่ว่าติดตามกันเนาะค่ะ เข้ามาเนาะค่ะ ก็สิให้มาเบิ่งสวนครัวนะคะ เพิ่งจะปลูกผักลงไปนะคะ เด้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดสวนเนาะค่ะ อันนี้หมาดำนะคะ สิมารีวิวครอบครัวให้เบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวทุกคนก็สิว่าเป็นหยังคือบ่ได้เบิ่งครอบครัวเนาะค่ะ ก็สิให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็พวกเด็กน้อยมันมาเล่นเนาะค่ะ <coughs> กูสิเตะก้นพวกนี้ก่อนนะ แล้วก็เป็ดเนาะค่ะ ไก่เนาะค่ะ อันนี้รังเป็ดเนาะค่ะ อันนี้ นี่ก็เป็นต้นมะขามนะคะ ทุกคน ตาน่ะเคยไปเที่ยวเมืองไทย แล้วก็เคยไปอยู่เนาะค่ะ แล้วก็ได้ไป เพราะว่าเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะค่ะ พอได้ไปต่อพาสปอร์ตแล้วก็เลยซื้อมะขามนี่เนาะค่ะ มากิน แม่ใหญ่อันนั้น เจ้าของตึกเนาะค่ะ เพิ่นให้ เพิ่นมาขายให้ถุงละ 100 เนาะค่ะ ก็เลยเอาในมันมาแล้วก็มาปลูกนะคะ อีหลีเด้อค่ะ บ่ได้ตั๋ว นี่เด้นี่ค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์โคราชสีมาเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปโคราชแล้วเพิ่นเอามาขายให้เนาะค่ะ ก็เลยซื้อมาแล้วก็มาปลูกเนาะค่ะ ต้นบักใหญ่เนาะค่ะ บ่ได้ตั๋ว อันนี้คือกันเนาะค่ะ ต้นนี้บ่ได้ปลูก แต่ว่ามันเกิดเองเนาะค่ะ จากธรรมชาติ แต่ว่ามานำขี้งัวขี้ควายที่เราเอามาใส่ฝุ่นเนาะค่ะ นี่ก็เอาไว้นั่งเล่นเนาะค่ะ อันนี้เป็นต้นมะขามที่ไปจันทน์เนาะค่ะ ไปจันทบุรี แล้วก็ซื้อมะขามถุงละ 100 เนาะค่ะ ซื้อมากิน <coughs> หลังจากที่ซื้อมากินแล้ว ตาก็เลยได้ปลูกไว้เนาะค่ะ นี่พี่น้อง มันเป็นขามหวานแฮงเนาะค่ะ เป็นอันบักขามพันธุ์อันน้ำผึ้งเนาะค่ะ หวานคักหวานแน่เลยล่ะค่ะ ซื้อมาปลูก บ่แม่นซื้อมาปลูก